เวลาหนึ่งชั่วโมงบนโลกกับบนอวกาศยาวนานต่างกันไหม ยินดีต้อนรับกลับเข้าสู่ช่อง Ericaek Journal อีกครั้งครับ วันนี้เราจะมาไขข้อสงสัยนี้ไปพร้อมๆกัน เพื่อให้เข้าใจเรื่องนี้เราต้องรู้จักกับทฤษฎีสัมพัทธภาพของไอน์สไตน์เสียก่อน ทฤษฎีบอกว่าเวลาอาจถูกกระทบโดยแรงโน้มถ่วงและความเร็วของการเคลื่อนที่ ซึ่งหมายความว่าเวลาอาจเดินไม่เท่ากันในบริเวณที่มีแรงโน้มถ่วงต่างกัน หรือวัตถุที่มีความเร็วสูง บนโลกเราได้รับผลกระทบจากแรงโน้มถ่วงของโลก ซึ่งทำให้เวลาของเราดำเนินไปตามปกติ แต่ในอวกาศ โดยเฉพาะที่สถานีอวกาศนานาชาติ ไอ เอส เอส ซึ่งอยู่ในวงโคจรรอบโลก แรงโน้มถ่วงจะอ่อนลง และสถานีอวกาศเคลื่อนที่ด้วยความเร็วสูงประมาณ สองหมื่นแปดพัน กิโลเมตรต่อชั่วโมง การเจือจางของเวลาหรือ time dilation เกิดขึ้นจากทั้งแรงโน้มถ่วง และความเร็วของยานอวกาศหรือสถานีอวกาศนานาชาติ ยกตัวอย่างเช่น นักบินอวกาศบนสถานีอวกาศนานาชาติจะมีเวลาที่เดินช้ากว่าคนบนโลกเล็กน้อย ซึ่งหมายความว่าเมื่อพวกเขากลับมายังโลก พวกเขาจะอายุน้อยกว่าคนบนโลกเล็กน้อย การทดลองและการสังเกตการณ์ต่างๆ ได้แสดงให้เห็นว่าทฤษฎีสัมพัทธภาพของไอน์สไตน์เป็นจริง เช่น การทดลองในสถานีอวกาศ นาฬิกาอะตอมบนสถานีอวกาศ ไอ เอส เอส เมื่อนาฬิกาอะตอมบน ไอ เอส เอส ถูกเปรียบเทียบกันบนโลก พบว่ามีการเจือจางของเวลาเล็กน้อยตรงกับสัมพัทธภาพ สอง การทดลองคู่แฝดเคลลี่ สกอตต์เคลลี่ใช้เวลาหนึ่งปีในอวกาศ ในขณะที่มาร์คเคลลี่อยู่บนโลก หลังจากที่สกอตกลับมา มีการเปลี่ยนแปลงเล็กน้อยในระดับพันธุกรรม และสุขภาพของเขาแสดงให้เห็นถึงการเจือจางของเวลา การสังเกตจากดาวเทียม ดาวเทียม จี พี เอส โคจรรอบโลกด้วยความเร็วสูง นาฬิกาในดาวเทียมเดินช้ากว่านาฬิกาบนโลกเล็กน้อย ระบบ จี พี เอส ต้องมีการปรับแก้ไขตามสัมพัทธภาพเพื่อความแม่นยำ การทดลองและการสังเกตเหล่านี้ใช้เทคโนโลยีที่แม่นยำสูง ยืนยันสัมพัทธภาพ และช่วยให้เราเข้าใจฟิสิกส์และจักรวาลมากขึ้น คุณผู้ชมคิดว่าเวลาบนโลกแตกต่างจากในอวกาศเพราะอะไรอีกบ้างครับ คอมเมนต์คำตอบด้านล่างนี้ หากชอบคลิปนี้ อย่าลืมกดหัวใจ และกดติดตามช่องของเราด้วยนะครับ แล้วพบกันครั้งหน้านะครับ บ๊ายบาย